สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง JUB Movie
วันนี้แอดจะมา spoil ซีรีส์เรื่อง To My Star ฝากรักถึงดวงดาว เมื่อซุปตาหนุ่มหล่อสุดฮอตเผยใจให้กับเชฟหนุ่มผู้แสนเย็นชา ที่มีเหตุบังเอิญให้ทั้งคู่ได้มาพบกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับฟังกันเลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาที่ผู้จัดการของคังซอจุน โทรเรียกให้คังซอจุน รีบเก็บของแล้วรีบออกมาจากห้องพักโดยที่เจ้าตัวนั้นยังไม่ตื่นนอนเสียด้วยซ้ำเมื่อคังซอจุนขึ้นรถแล้วขับออกไป ก็สวนทางกับนักข่าวพอดี โชคดีที่นักข่าวตามเขาไม่ทัน ถึงแม้เช้านี้เขาจะยังไม่ได้อ่านข่าว แต่เขาก็รู้ดีว่าต้องเป็นเรื่องไม่ดีอย่างแน่นอน ทันใดนั้นคังซอจุนก็รู้สึกปวดท้องขึ้นมา เขาจึงขอให้ผู้จัดการช่วยหาห้องน้ำให้หน่อย ผู้จัดการจึงขอให้เขาอดทนไว้ เพื่อไปปล่อยที่ออฟฟิศ แต่คังซอจุนก็ไม่สามารถอดทนได้ เขาเหลือบไปเห็นร้านอาหารที่อยู่ข้างทาง เขาจึงเข้าไปสั่งอาหาร พร้อมกับเดินตรงไปที่ห้องน้ำ หลังจากที่เขาเสร็จธุระแล้ว เขาก็ออกมาจ่ายค่าอาหาร แต่เขากลับไม่นำอาหารไปรับประทานด้วยทำให้เชฟผู้แสนจะเย็นชาอย่างฮันจีอุน รู้สึกไม่พอใจจึงไล่เขาออกไปจากร้าน เมื่อซอจุนมาถึงบริษัท ท่านประธานก็บ่นให้ซอจุนเป็นยกใหญ่ พร้อมกับบอกซอจุนว่ามีข่าวเรื่องแฟนยังดีกว่ามีข่าวเรื่องการชกต่อยกับเพื่อนสนิทซะอีกนะ และส่ง iPad เพื่อให้ซอจุนดูคลิปวิดีโอ เมื่อซอจุนเห็นวิดีโอนั้น เขาก็บอกว่าคลิปแค่นี้จะเป็นหลักฐานได้ยังไง ท่านประธานจึงอธิบายต่อว่า พวกนายสองคนเข้าไปในร้านอาหารด้วยกัน หลังจากที่ออกจากร้านอาหาร เพื่อนของนายได้รับบาดเจ็บ แต่นายกลับไม่เป็นอะไร นี่ไงที่เขาเรียกว่าหลักฐาน ซอจุนจึงโทรหาเพื่อนสนิท แต่เขาก็ไม่ยอมรับสาย พร้อมกับบอกท่านประธานว่าเขาไม่ได้ทำเรื่องนี้จริงๆนะ ท่านประธานก็ขอให้เขาพูดความจริงออกมา แต่เขาก็อ้ำอึ้งไม่ยอมพูดอะไร เอาแต่ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำจริงๆ ผู้จัดการจึงพูดขึ้นต่อว่า มีคลิปที่ซอจุนกดเงินที่ร้านสะดวกซื้อ เป็นหลักฐานที่ว่าซอจุนจ่ายเงินชดเชยเป็นเงินสด เรื่องนี้มันยิ่งทำให้ท่านประธานหัวเสีย พร้อมกับตะคอกซอจุนไปว่านายจ่ายเงินชดเชยให้เขาจริงๆใช่ไหม ซอจุนก็เอาแต่บ่นว่าไม่เข้าใจเลยทำไมเขาถึงทำแบบนี้ แต่ก็ไม่ยอมพูดความจริงออกมา ซอจุนจึงบอกท่านประธานไปว่าเขาจะหาวิธีแก้ไขโดยให้ทุกฝ่ายนั้นพอใจ แต่ให้เวลาเขาหน่อย พร้อมกับถามท่านประธานว่าแล้วจากนี้เขาจะไปอยู่ที่ไหน ส่วนทางด้านร้านอาหารของจีอู หัวหน้าเชฟและนักข่าวก็เดินเข้ามาในร้าน พร้อมกับพูดว่าเขาไปตามติดคังจีอูแล้ว แต่เขาก็ตามไม่ทัน สายตาของนักข่าวสาวก็เหลือบไปเห็นอาหารที่วางอยู่ เขาจึงถามจีอูว่าอาหารจานนี้เขาสามารถกินได้ไหม จีอูจึงบอกว่าก็กินได้นะ แต่มันตั้งอยู่ตรงนี้สักพักแล้ว พร้อมกับบอกต่อไปว่าลูกค้ามาสั่งเมื่อเช้าแต่ไม่ยอมเอาอาหารไปกินด้วย หัวหน้าเชฟจึงบ่นไปว่าเงินเหลือใช้มากนักหรือไง ต่อมาหัวหน้าเชฟก็อ่านข่าวพร้อมกับพูดว่าสงสัยคังซอจุนจะหายตัวไปแน่ๆเลย ตอนนี้เขาน่าจะไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง แต่จีอูก็ไม่ได้สนใจ ตอนเย็นจีอูกลับมาที่บ้าน พร้อมกับซื้อของมาจัดเรียงไว้เต็มตู้เย็น และเข้าไปอาบน้ำหลังจากที่เขาอาบน้ำเสร็จ เขาเดินออกมา พบว่ามีชายใส่หมวกกันน็อกยืนอยู่ที่ตู้เย็น เขาจึงเดินเข้าไปใกล้ๆอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้น ซอจุนก็หันกลับมาพอดี เขาจึงทักจีอูว่า อ้าว คุณร้านอาหาร เป็นจังหวะเดียวกันที่เสื้อคลุมของจีอูก็หลุดออก เขาจึงรีบหันหลังไปด้วยความเขินอาย พร้อมกับบอกจีอูว่าท่านประธานที่เป็นเจ้าของห้องนี้ ให้เขามาอยู่ที่นี่ชั่วคราว และบอกให้เขาโทรหาเจ้าของห้องดูสิ พร้อมกับพูดว่าวันนี้เราเจอกันทั้งสองครั้ง สงสัยจะเป็นพรหมลิขิตนะ และยิ้มให้จีอูอย่างเป็นมิตร ส่วนทางด้านจีอูเขากลับคิดในใจว่า วันนี้เขาซวยสุดๆไปเลย จากนั้นจีอูก็โทรหาท่านประธาน พร้อมกับตำหนิท่านประธานไปว่า ก่อนที่จะส่งใครมาที่นี่ก็ควรโทรหาเขาก่อนสิ ท่านประธานจึงบอกว่าจริง ๆ แล้วเขาก็โทรหานะ แต่นายอ่ะไม่ยอมรับสายเขาสักครั้งเลย และขอให้สองคนสนิทกันเข้าไว้นะ เพราะซอจุนอาจจะอยู่ที่นั่นสักพัก หรืออาจจะอยู่นานเลยก็ได้ เช้าวันต่อมา ซอจุนตื่นขึ้นพร้อมกับขอบคุณจีอูที่ทำให้เขาได้นอนห้องอุ่นๆหลับสบายๆ แต่จีอูกลับบ่นเขาไปว่าเมื่อคืนคุณกินเบียร์ไปตั้ง4กระป๋องนะ ซอจุนจึงบอกไปว่าเดี๋ยวเขาจะจ่ายค่าเบียร์ให้เอง จีอูจึงพูดกับเขาไปว่ามันไม่ใช่ที่ราคา แต่สิ่งที่คุณควรทำคือขอโทษนะ จีอูจึงพูดกับซอจุนอย่างเย็นชาว่า เราจะต้องอยู่ที่นี่ด้วยกันอีกสักพัก กรุณารักษามารยาทด้วยครับ ผมไม่ใช่คนขี้เหนียวเรื่องของกินหรอก ซอจุนจึงเดินเข้าไปใกล้ๆ พร้อมกับพูดด้วยเสียงเรียบๆว่าทำไมนายต้องเย็นชากับฉันด้วย จากนั้นเขาก็ยิ้มพร้อมกับหัวเราะ แล้วพูดต่อว่าทำแบบนี้เราจะได้สนิทกันเร็วๆไง และบอกให้จีอูวางศักดิ์ศรีลงแล้วรับเงินจากเขาซะ จีอูจึงเดินไปหยิบอาหารในตู้เย็น แล้วส่งให้คังซอจุน พร้อมกับบอกเขาว่าอาหารที่คุณสั่งเมื่อวานอ่ะ คุณจะกินหรือทิ้งก็แล้วแต่คุณจัดการมันซะ พร้อมกับบอกต่ออีกว่าเขาไม่ชอบรับเงินใครฟรีๆ ซอจุนจึงถามว่าอันนี้เป็นศักดิ์ศรีของเชฟใช่ไหม ด้วยแววตาที่รู้สึกผิดนิดนึง ทันใดนั้นก็มีเสียงกริ่งดังขึ้นที่หน้าบ้าน ซอจุนจึงบอกว่าผู้จัดการส่วนตัวของเขาเอง พร้อมกับมองไปที่หน้าของจีอูแล้วบอกต่อว่าต่อไปเขาจะบอกก่อนล่วงหน้า จีอูชักสีหน้าด้วยความไม่พอใจจึงเดินมาหยิบของที่โต๊ะ เขาอ่อนไหวเรื่องกลิ่นมาก กรุณารักษาความสะอาดด้วย แล้วเดินออกไปทำงาน ซอจุนจึงเดินออกมาส่งพร้อมกับตะโกนบอกเขาว่าหาเงินให้ได้เยอะๆนะ ส่วนผู้จัดการของซอจุนก็ตบหน้าตัวเอง เพราะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเพื่อนร่วมบ้านของคังซอจุนจะเย็นชาขนาดนั้น เมื่อผู้จัดการเข้ามาในบ้านก็เห็นคังซอจุนกำลังจะกินสลัดไข่ เขาจึงถามไปว่านายไม่ชอบกินไข่นี่ หลังจากที่เขากินอาหารของจีอูเขาก็รู้เลยว่าฝีมือจีอูนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ พร้อมกับถามผู้จัดการไปว่าเขาตัวเหม็นไหม ผู้จัดการจึงบอกเขาไปว่าก็ไม่นี่ เขาจึงพูดออกมาเบาๆว่าสงสัยจีอูจะจงใจว่าให้เขา ส่วนทางร้านอาหารของจีอูพนักงานเสิร์ฟก็ไม่ยอมมาทำงาน หัวหน้าเชฟจึงบ่นให้จีอูฟังว่าต่อไปเราไม่ควรจ่ายเงินตอนสิ้นเดือนนะ เพราะถ้าจ่ายเงินแล้วพนักงานจะลาออกทุกครั้งเลย จีอูจึงบอกกับหัวหน้าเชฟไปว่าช่างมันเถอะเดี๋ยวเขาจะประกาศรับสมัครพนักงานเอง งานที่ร้านมันยุ่งมากจริงๆ จนเขาต้องกลับดึกทุกวัน เมื่อเขากลับมาถึงบ้าน เขาก็เห็นกล่องพิซซ่าอยู่หน้าบ้าน2กล่อง เมื่อจีอูเข้ามาถึงในบ้าน ซอจุนก็ขอให้เขาทำข้าวให้กิน เพราะวันนี้กินแต่พิซซ่ารู้สึกเลี่ยนชะมัด และพูดต่อไปว่าอาหารที่เหมาะของวันนี้น่าจะเป็นโชจูกับเบียร์ จีอูทำท่าทีไม่สนใจ ตอนแรกเขาก็กะจะทำเมนูไข่แต่ก็เปลี่ยนใจ ไปทำเมนูที่เหมาะกับการกินโชจู ถึงจะเย็นชาแต่ก็ใส่ใจอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ซอจุนจึงบอกกับจีอูว่า เมื่อตอนกลางวันอาจจะวัดใจกันแรงไปหน่อย เขาว่ากันว่าเชฟทุกคนเป็นคนดี ส่วนฉันก็ไม่ใช่นักแสดงที่เลวร้ายสักเท่าไหร่หรอก เรามาสนิทกันไว้ดีกว่านะ จีอูจึงมองไปที่หน้าซอจุนพร้อมกับพูดว่า ผมว่าคุณดูเลวร้ายออก ด้วยสีหน้าที่เย็นชา คังซอจุนจึงบอกจีอูไปว่าเกิดมาเขายังไม่เคยต่อยใครเลยนะ นอกจากในละคร พร้อมกับยื่นมือไปหยิบเบียร์ที่จีอูกำลังจะยกดื่ม แล้วพูดต่อว่าตอนนี้นายคงกลัวมากสินะ เพราะนายกำลังนั่งอยู่กับผู้ชายที่เมาแล้วต่อยคนอื่น พร้อมกับชวนให้จีอูชนแก้ว แต่จีอูก็ไม่สนใจ เขายกแก้วขึ้นดื่มด้วยใบหน้าที่เซ็งๆ เมื่อซอจุนได้ชิมอาหารของเขาก็ถึงกับอึ้ง เพราะมันอร่อยมาก และบอกจีอูอีกว่าไข่มื้อเช้าเขาก็กินหมดเลยนะ จีอูจึงพูดกับซอจุนด้วยใบหน้าที่เซ็งๆว่าคุณไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่นเลย แถมยังพูดแต่สิ่งที่ตัวเองอยากจะพูด ผมอิจฉาคุณจัง แล้วยังพูดต่ออีกว่ายังไงคุณก็ไม่ได้คิดจะอยู่ที่นี่อีกนาน เราไม่ต้องมาสนิทกันก็ได้หรอกมั้ง ด้วยสีหน้าที่จริงจังมาก ซอจูจึงบอกไปว่า แต่ยังไงเราก็ต้องเจอกันทุกวัน เข้ากันได้ก็ย่อมดีกว่านะ แล้วถามต่อด้วยความสงสัยว่า หรือนายหลบหน้าฉันเพราะคิดว่าฉันเป็นคนเลวหรอ จีอูจึงถอนหายใจเฮือกใหญ่ พร้อมยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆซอจุน และบอกกับเขาว่า ยิ่งสนิทกันน้อยเท่าไหร่ คุณก็จะรบกวนผมน้อยลง และขยันทำความสะอาดด้วยล่ะ ซอจุนจึงพูดขึ้นว่า นายชอบสั่งสอนคนอื่นใช่ไหม รู้จักเทสมนุษย์ลุงไหม นายลองทำหรือยัง นายต้องระวังไว้นะ อายุยังน้อยแต่ทำตัวเป็นมนุษย์ลุงซะแล้ว พร้อมกับหัวเราะด้วยความอารมณ์ดี ทันใดนั้นก็มีเสียงคนปาก้อนหินมาที่หน้าต่าง ซอจุนรู้สึกตกใจมาก จีอูจึงปลอบใจซอจุนไปว่าไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวเขาจะไปดูเอง แล้วเขาก็รีบวิ่งออกไปดู เขาพบชายคนหนึ่งเดินออกมาจากใต้ตึกของเขา เขาจึงเดินเข้าไปถามว่าปาหินเข้าไปที่ห้องของเขาทำไม ชายแปลกหน้าจึงบอกไปว่าเขาคิดว่าซอจุนอยู่ที่นี่ เพราะเขาเห็นผู้จัดการของซอจุนเดินเข้าไปในบ้านนั้น จีอูจึงหยิบมือถือขึ้นมาแล้วโทรหาตำรวจพร้อมกับบอกว่าคุณตำรวจครับมีคนปาหินใส่บ้านผม ชายแปลกหน้ารีบขอโทษจีอู แล้วก็รีบวิ่งหนีไป นักข่าวสาวเดินมาเห็นเหตุการณ์เข้าพอดี พร้อมกับถามจีอูว่าชายแปลกหน้าคนนั้นเขาจะมาหาซอจุนที่นี่ทำไม แล้วผู้จัดการนั่นคืออะไร จีอูจึงบอกนักข่าวสาวไปว่าที่นี่เป็นของประธานบริษัทคังซอจุนน่ะ นักข่าวสาวถึงกับตกใจ ว่าคนรู้จักของพ่อแม่จีอูคือท่านประธานของคังซอจุน พร้อมกับถามจีอูไปว่างั้นซอจุนก็อยู่ที่นี่น่ะสิ จีอูจึงปฏิเสธไปว่าเขาจะมาอยู่ที่นี่ทำไม และขอตัวเข้าไปพักผ่อนก่อน จีอูเข้ามาในบ้านเขาเห็นซอจุนยังตกใจอยู่ เขาจึงบอกซอจุนไปว่าสงสัยจะเป็นเด็กแถวนี้ที่ปาก้อนหินเข้ามา เขาจึงหันไปถามจีอูว่าเด็กสมัยนี้ทำแบบนั้นได้ด้วยหรอ จีอูจึงพยักหน้า แล้วรีบถามซอจุนไปว่า ถ้าคุณไม่กินแล้วผมจะเก็บเลยนะครับ ซอจุนจึงพูดต่อไปว่า แล้วทำไมนายถึงเข้ามาช้าจัง ไม่ได้เอาฉันไปขายใช่ไหม จีอูจึงพูดกับซอจุนด้วยเสียงเข้มๆว่าพูดอะไรของคุณน่ะซอจุนเองรู้สึกผิดเขาจึงบอกไปว่าเขาขอโทษเพราะเขารู้สึกกลัวมากไปหน่อยพร้อมกับขอให้จีอูดูหนังเป็นเพื่อนเพราะถ้าเขาเข้านอนทันทีเขาจะนอนไม่หลับเพราะสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นมันจะทำให้เขาฝันร้ายจีอูจึงพูดออกไปโดยไร้เยื่อใยว่านั่นมันไม่ใช่เรื่องของผมแต่สุดท้ายจีอูก็ต้องมานั่งดูหนังเป็นเพื่อนคังซอจุนดูหนังไปได้สักพักจีอูก็ลุกขึ้นซอจุนจึงดึงแขนเขาไว้พร้อมกับบอกว่าหนังยังไม่จบเลยจีอูจึงจำใจต้องนั่งดูหนังต่อสายตาเจ้ากรรมของซอจุนก็ดันเหลือบไปเห็นสิวที่คอของจีอูเขาจึงพยายามเข้าไปบีบสิวที่คอของจีอูทำให้จีอูรู้สึกหงุดหงิดแล้วเดินเข้าไปในห้องซอจุนจึงร้องตะโกนตามหลังไปว่าถ้าเราสนิทกันแล้วอ่ะฉันขอบีบสิวนายนะจีอูจึงหันมาพูดด้วยอารมณ์เซ็งๆว่าจะไม่มีวันนั้นแน่นอนครับวันต่อมานักข่าวสาวจึงไปหาท่านประธานพร้อมกับถามท่านประธานว่าซอจุนอยู่ที่บ้านของท่านประธานแถวบูอัมใช่ไหมท่านประธานจึงรีบปฏิเสธพร้อมกับบอกว่าบ้านหลังนั้นเขาปล่อยให้คนเช่าอยู่แล้วไล่นักข่าวให้ออกไปท่านประธานจึงบอกกับผู้จัดการว่าให้ระวังนักข่าวสาวคนนั้นให้ดีส่วนทางด้านร้านอาหารของจีอูเชฟจึงเดินเข้ามาบอกกับจีอูว่าวันนี้จะมีพนักงานใหม่เข้ามาสมัครงานทันใดนั้นก็มีชายสวมหมวกกันน็อกเดินเข้ามาในร้านพร้อมกับแนะนำตัวเองว่าผมคังซอจุนครับที่โทรเข้ามาเพราะติดต่อจีอูไม่ได้จีอูจึงถามซอจุนไปว่าเขามาที่นี่ทำไมซอจุนจึงอธิบายให้ฟังว่าฉันมีเรื่องจะพูดกับนายจริงๆแต่ฉันติดต่อนายไม่ได้ฉันจึงโทรเข้าเบอร์ร้านทางร้านถามฉันว่าจะมาสมัครงานใช่ไหมฉันจึงตอบไปว่าใช่แล้วฉันก็มาที่นี่ไงทันใดนั้นนักข่าวสาวก็เดินเข้ามาในร้านทั้งสองจึงวิ่งไปหลบในห้องน้ำจริงๆแล้วนักข่าวสาวมีบางอย่างอยากจะถามกับจีอูแต่จีอูก็ไม่ออกมาจากห้องน้ำสักทีเธอจึงตามจีอูเข้าไปในห้องน้ำและได้พบว่าคังซอจุนก็อยู่ที่นั่นจากนั้นเขาก็ขอคุยกับซอจุนเป็นการส่วนตัวและขอร้องเจ้าของร้านให้รับซอจุนเข้าเป็นพนักงานพาร์ทไทม์เพื่อที่เขาจะได้สัมภาษณ์ซอจุนเป็นคนแรกเพราะซอจุนเองก็อยากทำงานที่นี่มากเพราะเขาจะได้เรียนรู้การทำอาหารจากจีอูในที่สุดเจ้าของร้านก็ยอมให้เขามาทำงานจีอูทำหน้าที่รับผิดชอบสอนซอจุนทำอาหารอย่างใกล้ชิดซอจุนรู้สึกสนุกมากกับการทำอาหารครั้งแรกทันใดนั้นก็มีลูกค้าเข้ามาในร้านจีอูจึงกระซิบข้างหูของซอจุนเบาๆว่าฉันบอกนายแล้วว่าร้านของเรางานจะยุ่งแต่ซอจุนเองก็ทำทุกอย่างด้วยความเต็มใจทั้งต้อนรับลูกค้ารับออเดอร์และเป็นผู้ช่วยเชฟเขาทำหน้าที่ของเขาโดยไม่ขาดตกบกพร่องหลังจากปิดร้านจีอูก็พาซอจุนมาที่ห้องน้ำพร้อมกับบอกเขาว่าหลังจากนี้ต้องทำอะไรบ้างทั้งถูพื้นห้องน้ำเช็ดกระจกทำความสะอาดอ่างล้างหน้าเติมน้ำสบู่และนำขยะไปทิ้งซอจุนรู้สึกเหมือนโดนกลั่นแกล้งเขาจึงถามจีอูไปว่าทั้งหมดนี้นายกลั่นแกล้งฉันอยู่ใช่ไหมจีอูปฏิเสธแล้วเดินจากไปด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มจากนั้นซอจุนก็ขับมอไซค์มารับจีอูกลับบ้านแต่เขากลับพาจีอูไปที่ที่หนึ่งจีอูจึงถามเขาว่าพาเขามาที่นี่ทำไม ซอจุนจึงบอกกับจีอูว่านานๆทีเราจะได้ออกจากบ้าน จึงอยากจะพามาที่นี่ เพราะที่นี่เป็นที่โปรดของเขา ทั้งเงียบสงบและก็ไม่ค่อยมีคน จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มพูดคุยกันด้วยความสนิทสนมใจ ซอจุนจึงถามจีอูว่านายเคยมีแฟนไหม จีอูก็บอกว่าเคยมี แต่ดูท่าทางแล้วซอจุนจะไม่เชื่อ เขาจึงชวนจีอูเล่นบาสสักเกม ถ้าจีอูชนะเขาจะหลับหูหลับตาเชื่อก็ได้ ทั้งคู่จึงมาแข่งเล่นบาสกันด้วยความสนุกสนานและผ่อนคลาย ในที่สุดซอจุนก็ต้องยอมแพ้จีอู แล้วทั้งคู่ก็มานั่งดื่มน้ำด้วยกัน จีอูบอกกับซอจุนว่าผมบอกก่อนนะว่าผมจะไม่ขับรถ ซอจุนจึงรีบหยิบกระป๋องเบียร์ขึ้นมาดื่ม พร้อมกับบอกจีอูไปว่าทำไงดีฉันจิบมันไปแล้ว ซอจุนเริ่มพูดความรู้สึกในใจของเขาออกมา เขาบอกว่าเขาชอบผู้ชายแบบจีอูมาก ผู้ชายที่มีกำแพงสูงชัน ดูเข้มแข็ง คำพูดของซอจุนทำให้จีอูถึงกับอึ้งไปเลย ซอจุนยังบอกจีอูต่ออีกว่ามันยากนะ ที่เราจะเจอใครสักคนที่ทำให้เราอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสนุกและมีความสุข แล้วยื่นมือออกไปพร้อมกับบอกจีอูว่าเรามาสนิทกันเถอะ จีอูจึงพูดออกไปด้วยเสียงเรียบๆว่าดูเหมือนคุณจะมีเพื่อนเยอะแล้วนะ ซอจุนจึงรีบตอบไปว่าฉันไม่ได้ขอให้นายมาเป็นเพื่อนสักหน่อย จีอูจึงหันไปมองซอจุนด้วยสายตาพิฆาต ซอจุนจึงรีบพูดต่อว่าถ้าเราสนิทกันก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ แต่ในใจลึกๆแอดว่าซอจุนคงไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนหรอกค่ะ แต่กลัวสายตาของจีอู จีอูจึงชวนให้ซอจุนกลับบ้าน แล้วพูดสบายๆกับเขา พร้อมกับเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเอง วันต่อมาจีอูก็ยังคอยสอนซอจุนทำอาหารเป็นปกติ ระหว่างนั้นเจ้าของร้านกำลังเก็บแก้วที่เพิ่งล้างเสร็จ เขาทำแก้วหล่นลง เสียงดัง จีอูจึงหันไปดุเขาว่าทำอะไรให้มันระมัดระวังหน่อยพร้อมกับหันมาถามซอจุนว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า เพราะเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ซอจุนรู้สึกกลัวเสียงแก้วแตก จีอูเหมือนจะเข้าใจซอจุนมากขึ้นแล้วนะคะ ระหว่างที่เดินกลับบ้าน ซอจุนก็ทวนรายการวัตถุดิบที่จะทำอาหาร แล้วเขาก็เหลือบไปเห็น มีคนเอาปากกามาวาดรูปโปสเตอร์ของเขาที่ติดอยู่ป้ายรถเมล์จีอูจึงเดินเข้าไปขวางเพื่อไม่ให้เขาเห็นรูปแบบนั้น จริงๆ แล้วจีอูก็ดูอบอุ่นและใส่ใจมากเลยนะคะ เช้าวันต่อมา ซอจุนก็เข้ามาในห้องของจีอู พร้อมกับเลือกชุดให้จีอูอยู่หลายชุด เมื่อจีอูตื่นขึ้นมา เขาก็ขอให้จีอูใส่ชุดที่เขาเตรียมไว้ให้ เพื่อทำการไลฟ์สด แต่จีอูเองก็ติดกระดุมซะเรียบร้อยเชียว ซอจุนจึงช่วยแต่งตัวให้ พร้อมกับปลดกระดุมลง แล้วบอกว่าทำแบบนี้มันถึงจะดูเท่ และจัดแต่งทรงผมใหม่สักหน่อย พร้อมกับพูดว่าไม่ว่าจะทำทรงไหนนายก็ยังหล่อเหมือนเดิม แล้วยิ้ม จีอูเหมือนถูกสะกดจากรอยยิ้มนั้น แล้วเขาก็ยื่นมือขึ้นมา จะไปจับที่ใบหน้าของซอจุน โชคดีที่สติเขากลับมาได้ก่อน เขาจึงบอกว่าแค่จะช่วยเอาขนตาออกให้ แล้วก็เดินจากไป จากนั้นทั้งคู่ก็มาไลฟ์สดการทำอาหาร ระหว่างที่ซอจุนกำลังหั่นผัก มีดก็ดันไปบาดมือของซอจุน จีอูจึงรีบวิ่งเข้ามา แล้วดูดเลือดที่นิ้วมือของซอจุน ด้วยความเคยชิน ซอจุนเองก็รู้สึกเขินนิดๆ ไม่นานโทรศัพท์ของซอจุนก็ดังขึ้น ซอจุนจึงปรึกษาจีอูว่าเราไปปิกนิกกันไหม พร้อมกับผู้จัดการของเขาแล้วยังพูดต่อว่าก็นายบอกว่าจะทำอะไรให้ปรึกษาก่อนจีอูจึงได้แต่พยักหน้าจากนั้นทั้งคู่ก็ไปปิกนิกกันระหว่างที่พูดคุยกันนั้นก็ทำให้จีอูรู้ว่าซอจุนเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยมากแถมยังมีความหลังฝังใจที่โดนพ่อแม่ทอดทิ้งตั้งแต่เด็กแต่ทั้งหมดก็คุยกันด้วยความสนุกสนานเมื่อกินไปได้สักพักผู้จัดการของซอจุนก็รู้สึกอยากจะอาเจียนเจ้าของบริษัทจึงไปคอยดูแลเขาฝั่งทางด้านซอจุนก็พูดออกมาพร้อมกับหัวเราะว่าทำไมถึงได้น่ารักขนาดนี้พร้อมกับพูดกับจีอูว่าตอนที่เขาเห็นนายครั้งแรกเขาถึงกับบอกว่านายเป็นคนเย็นชามากนายว่ามันตลกไหมล่ะและยังพูดต่ออีกว่าตอนนี้เขามีความสุขมากเลยเพราะคนที่เขาชอบอยู่ที่นี่ทั้งหมดจีอูถอนหายใจเฮือกใหญ่พร้อมกับพูดว่าเพิ่งรู้จักกันได้ไม่เท่าไหร่นับเป็นคนที่ชอบแล้วหรอและยังพูดต่ออีกว่าเขาเห็นซอจุนอ้อนคนนั้นคนนี้คนโน้นไปทั่วตัวซอจุนเองก็ถึงกับงงว่าเขาทำแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่จีอูจึงบอกว่าน่ารักดีนะหล่อดีฉันชอบแบบนี้เขาเรียกว่าอ้อนพูดกับคนนั้นคนนี้ไปทั่วซอจุนจึงมองจีอูด้วยหน้าตาที่จริงจังพร้อมกับถามว่านายหึงอยู่หรอและยังพูดต่ออีกว่าขอจูบได้ไหมพร้อมกับนับ1 ถึง 6จากนั้นเขาก็พุ่งเข้าไปจูบจีอูโดยที่เจ้าของบริษัทและผู้จัดการของซอจุนก็เห็นมันทั้งหมดทั้งสองคนจึงขอตัวกลับไปก่อนส่วนทางด้านจีอูเขาก็ดุให้ซอจุนว่านายทำบ้าอะไรของนายซอจุนพูดเบาๆก่อนที่จะหลับไปว่านายมีเวลาหลบนี่นาแต่นายก็ไม่ยอมหลบจากนั้นเขาก็หมดสติจีอูจึงพาเขากลับมานอนที่บ้านในตอนเช้าจีอูก็ส่งข้อความมาหาคังซอจุนว่าให้เขาพักผ่อนไม่ต้องมาที่ร้านก็ได้แต่ซอจุนก็ยังโผล่มาที่ร้านพร้อมกับขอโทษจีอูอย่างจริงใจเพราะเขาเองก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงทำแบบนั้นจีอูจึงบอกว่าทำเหมือนเรื่องเมื่อคืนไม่เคยเกิดขึ้นแล้วกันและอย่าทำแบบนั้นอีกทันใดนั้นพี่นักข่าวสาวก็โทรมาหาจีอูพร้อมกับขอพบคังซอจุนนักข่าวสาวนำข่าวมาบอกว่าฝั่งที่ถูกทำร้ายร่างกายจะแถลงข่าวถ้าซอจุนไม่ทำอะไรเลยทุกคนก็จะมองว่าซอจุนเป็นคนผิดแต่นักข่าวสาวเชื่อใจซอจุนเขาจึงอยากทำคดีนี้ให้ถูกต้องแต่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของซอจุนซอจุนจึงตัดสินใจโทรให้รุ่นน้องมาหาที่บ้านเพื่อที่จะจบเรื่องนี้แต่รุ่นน้องกลับขอให้ซอจุนเป็นคนรับผิดทั้งหมดแม้เขาจะให้โอกาสแต่รุ่นน้องก็ไม่เคยสำนึกผิดเลยเขาจึงตัดสินใจให้นักข่าวสาวเปิดโปงเรื่องนี้ได้เลยระหว่างที่ซอจุนทำความสะอาดบ้านอยู่จีอูก็เดินเข้ามาพร้อมกับวัตถุดิบจะทำอาหารที่ซอจุนอยากจะกินและพูดแก้เขินไปว่าเขาก็อยากกินเหมือนกันเขาจึงอยากจะทำซอจุนจึงตัดสินใจบอกกับจีอูไปว่าวันนี้ทั้งวันเขาคิดทบทวนดีแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเพราะเขาชอบจีอูมากและยังพูดต่ออีกว่าเวลาที่อยู่กับจีอูเขาไม่รู้สึกกังวลอะไรเลยซอจุนจึงเดินเข้าไปใกล้ๆจีอูพร้อมกับถามว่านายเมินความรู้สึกของฉันแบบนี้ได้ยังไงถึงจะไม่ชอบกันอย่างน้อยก็มองหน้ากันหน่อยสิจีอูจึงเดินเข้ามาใกล้ๆพร้อมกับจ้องหน้าซอจุนแล้วพูดว่าฉันไม่อยากโดนปั่นหัวเล่นแบบนี้อีกและบอกให้ซอจุนมาทำอาหารเถอะอยากทำอันนี้ไม่ใช่หรอซอจุนจึงเดินเข้าไปจับที่แขนของจีอูแล้วพูดต่อว่ายิ่งมองหน้ากันแบบนี้เขายิ่งมั่นใจ เขาไม่ได้เล่น ถึงเขาไม่เมา เขาก็ยังอยากจูบจีอูอยู่ดี และขอจีอู เราคบกันเถอะ แต่จีอูกลับเข้าใจซอจุนผิด พร้อมกับพูดกับซอจุนว่าที่นายทำแบบนี้ เพราะนายสงสารฉันหรอ สงสารที่ฉันไม่มีอะไร สงสารที่ฉันเกาะคนอื่นกิน ซอจุนจึงเดินเข้าไปกอดจีอู จีอูขัดขืนเล็กน้อย ซอจุนจึงพูดว่านายก็รู้ว่ามันไม่จริง และบอกจีอูต่ออีกว่า ฉันคิดถึงตัวเองมากเกินไป ขอโทษนะ และฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีก ด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น ในตอนเช้า ซอจุนก็ส่งข้อความมาหาจีอู ขออนุญาตจัดงานวันเกิดให้กับเจ้านาย และมีผู้จัดการมาร่วมด้วย จีอูอ่านข้อความแล้วยิ้มเล็กน้อย อย่างมีความสุข แต่ความสุขก็อยู่กับเขาได้ไม่นาน เพราะในตอนเย็น เจ้าของร้านก็เอารูปที่ซอจุนจูบจีอูมาข่มขู่เขา เพื่อให้ไปขอเงินกับซอจุน จีอูจึงตัดสินใจที่จะเดินออกไปจากชีวิตของซอจุน และพูดทำร้ายจิตใจซอจุน เพื่อให้เขาตัดใจเช่นกัน เขาเก็บเสื้อผ้าแล้วเดินออกไปโดยไม่ลังเล จากนั้นซอจุนก็ขอให้ทุกคนออกไปก่อน เพราะเขาอยากอยู่คนเดียว ในตอนเช้า ซอจุนแวะไปหาจีอูที่ห้อง แต่ก็ยังไม่กลับมา เขาจึงโทรไปหาก็ไม่สามารถติดต่อได้ ทันใดนั้นก็มีคนมากดกริ่งที่หน้าบ้าน พร้อมกับเล่าเรื่องราวต่างๆให้ซอจุนฟัง ส่วนทางด้านจีอู เขาก็นำเงินทั้งหมดที่เขามีไปให้เจ้าของร้าน ทั้งสองคนทะเลาะกันอยู่พักใหญ่ เจ้าของร้านจึงตัดสินใจบอกจีอูว่า เรื่องนี้ซอจุนก็รู้แล้ว ทันใดนั้นซอจุนก็เดินเข้ามา พร้อมกับบอกเจ้าของร้านว่าการเป็นคนเลวนี้มันไม่ได้ง่ายเลยนะ และขอไฟล์รูปภาพจากเจ้าของร้าน จากนั้นเขาก็โอนเงินให้เจ้าของร้าน แถมยังบอกอีกว่าถ้ารู้ว่านายเป็นคนปล่อยรูปฉันเอานายตายแน่ ซอจุนจึงขอให้จีอูมาคุยกันที่บ้าน เมื่อกลับมาถึงบ้าน ซอจุนก็ถามจีอูด้วยความเป็นห่วงเป็นใย แต่จีอูกลับตำหนิซอจุนว่าทำไมต้องเข้ามาในชีวิตของเขาทำให้ชีวิตของเขายุ่งยากและลำบากกว่าเดิม เขาไม่ได้อยากเป็นของเล่นของใคร และก็ไม่ได้อยากเป็นขี้ปากชาวบ้านด้วย และขอให้ซอจุนย้ายออก เพราะบ้านแบบนี้ราคาแบบนี้เขาคงหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ถึงแม้ซอจุนจะบอกว่าเขาจริงจัง แต่จีอูก็ยังอยากให้เขาไปอยู่ดี เขาจึงตัดสินใจเก็บข้าวของแล้วออกไป จีอูเองก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นกัน ทันใดนั้นซอจุนก็เปิดประตูเข้ามา พร้อมกับบอกจีอูว่าไม่ว่าจะคิดยังไงเขาก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ แค่คิดว่าจะอยู่โดยที่ไม่มีนาย มันก็ปวดหัวใจไปหมด ฉันไม่อยากให้มันจบแบบนี้เลย อย่าเข้าใจผิดโปรดฟังก่อนนะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น แปลว่านายก็ชอบฉันใช่ไหม เพราะฉันรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบนั้น จีอู ถ้ามันยาก ฉันจะเป็นคนไปหานายเอง เมื่อซอจุนพูดประโยคนี้จบ เขาก็เดินเข้าไปจูบจีอูด้วยความรัก ความคิดถึง และทนุถนอม เช้าวันต่อมาทั้งคู่ก็มาช่วยกันทำอาหารกินข้าวและช่วยกันล้างจาน จีอูยังคอยดูแลและช่วยซอจุนตัดเล็บ มันเป็นภาพที่อบอุ่นมากจริง ๆ เลย เมื่อเขาง่วงนอน จีอูก็ให้ยืมไหล่ใช้พักพิง พร้อมกับลูบไปที่หัวซอจุนเบาๆด้วยความอ่อนโยน ในตอนเย็นซอจุนบอกกับจีอูว่าเขาอยากย้ายมาอยู่กับจีอูแบบจริงจัง ถึงแม้ใครจะรู้เรื่องของเขาเขาก็ไม่สนใจ จีอูจึงบอกซอจุนไปว่าอยากอยู่ก็อยู่ไปสิทำไมต้องเร่งรีบด้วย แล้วยังบอกซอจุนอีกว่าเขาเองก็ไม่อยากเจ็บอีกต่อไป แล้วก็ไม่อยากทำให้นายเจ็บด้วย ซอจุนจึงพูดว่าเขาจะทำให้มันดีที่สุด เขารู้ว่าการรักใครสักคนมันยากแค่ไหน จีอูรู้สึกเขินมาก เขาจึงรีบเดินเข้าบ้าน ซอจุนจึงขอไปนอนค้างที่ห้องของจีอู แต่จีอูไม่ยอม เพราะเขาไม่ชอบนอนค้างกับคนอื่น ในตอนเช้าผู้จัดการก็มาหาซอจุน พร้อมกับของขวัญที่แฟนคลับส่งมาให้ พร้อมกับถามซอจุนว่าเมื่อไหร่จะกลับบ้านสักที ทันใดนั้นจีอูก็เดินออกมาจากในบ้านทำให้ทั้งคู่ถึงกับตกใจ ซอจุนจึงบอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันที่นี่ จีอูบอกกับซอจุนว่าเขาจะแวะไปที่ร้านเพื่อไปเก็บของสักหน่อย ซอจุนพูดด้วยความเป็นห่วงเป็นใย แล้วบอกจีอูว่าถ้ามีอะไรก็โทรมานะ ระหว่างที่จีอูไปเอาของที่ร้าน ซอจุนก็เอาแต่ส่งข้อความไปหาว่าอยู่ไหนทำอะไรอยู่เมื่อไรจะกลับ จีอูเองอ่านข้อความแล้วถึงกับยิ้ม แล้วเขาก็รีบกลับมาที่บ้าน โดยที่มีซอจุนนั่งรออยู่ที่ประตูหน้าบ้าน โมเมนต์นี้น่ารักมากๆเลยนะคะ ในตอนกลางคืน ทั้งสองคนก็มานอนคุยกันอย่างอบอุ่น และหยอกล้อกันอย่างมีความสุข ซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ เป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่แอดชอบมากๆ ชอบเนื้อหาของเรื่องที่เราต้องตัดสินใจ และเสียสละเพื่อคนที่เรารัก ถ้าเรารักใครสักคน เราจะคิดถึงเขามากกว่าตัวเอง เหมือนกับที่ซอจุนเป็น และขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ